เอาละครับขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผม Minecraft นะนะครับ ทุกคนอาจจะงงนะครับว่าผมมาเล่นอะไร Minecraft บ้าหรือเปล่านะครับทำไมพี่ไม่เล่น อาร์ โอ วี อะไรอย่างงี้ คือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะ คือจริงๆผมก็อยากเล่น Minecraft ในคอมมานานมากแล้วนะครับ แต่ว่าเอ่อผมมาเล่น อาร์ โอ วี บ่อย แล้วทีนี้ Minecraft ในในมือถือผมไม่ได้เล่นไง เออ แล้วทีนี้พอผมไม่ได้เล่น Minecraft ในมือถือมันเขาไม่ฮิตกันแล้วใช่ไหมช่วงนี้ ผมก็เลยมาเล่นเกม อาร์ โอ วี เกมออนไลน์กับเพื่อนนะครับ ก็เลยทำคลิปลง แต่ถามว่าผมมาเล่นเกม Minecraft เงี้ย อาร์ วี ลงไหม อาร์ วี ก็ลงอยู่นะครับ แต่ว่าผมอยากทำซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอด เออ ผมอยากทำมากเลยนะครับ ผมดูแล้วมันสนุก มันดูเพลินดี มันไม่ต้องอะไร มันแบบสร้างไปเรื่อย แต่ว่า Minecraft ในคอมผมก็ยังไม่เคยเล่นแบบจริงๆจังยังไม่เคยเล่นและผมเพิ่งโหลดมาด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าหน้านี้ผมจะตั้งเป็นเบรกนะสำหรับใครที่ชอบดู Minecraft เอาชีวิตรอดก็อย่าลืมกดไลค์ <laughs> ทุกสิ่งดีครับเอออย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับอ่าผมจะทำเป็นซีรีส์ออกมานะฮะ แล้วก็ส่วน อาร์ วี ผมก็อาจจะลงลงอยู่ลงลงอยู่แล้วนะครับ อาจจะลง สองเกม อาจจะลงวันละ สอง คลิปถ้าทำได้นะครับ ถ้าทำได้ โอเค เราจะปรับเป็น survival mode นะฮะ ส่วน option ตรงนี้ผมจะใส่เป็น seed ที่ผมได้เลือกไว้นะครับ แล้วก็ผมปรับเป็น default ก่อนนะฮะ หรือปรับเป็นอะไรดี อะไรดีกว่า default ดีกว่าอันไหนดีกว่านะ ที่เป็น generate ได้เรื่อยๆอ่ะ default ธรรมดาไม่รู้สิ เอาเป็นว่าเป็น default เหมือนเดิมแล้วกันนะฮะ แล้วก็ create new world เข้าไปเลย โอเค รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ รอมันโหลด world โหลด world โหลด world ตอนนี้ผมก็เล่นใน Minecraft หนึ่งจุดสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ อ่า เป็น Minecraft ตัวใหม่เลยนะฮะ อ่า จะเห็นได้ว่าผมลงเป็น อ่าเขาเรียกว่า shader แสงเงานะฮะ ซึ่งผมเกลียดไอ้นี้มากเลยอ่ะ ไอ้อะไรนะ คือ เอฟ พี เอส ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบหกสิบ นะ เพราะว่าผมใส่ mod shadow เข้าไป อ่า shader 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 เป็นแสงเงานะฮะ ผมว่ามันสวยดี แต่ผมจะปิดก็ได้นะ อ่า แต่ผมขี้เกียจปิด อ่าสำหรับ ซี พี ยู คอมผมก็ประมาณ อ่า เอ เอ็ม ดี Ryzen ห้า สองพันหกร้อย นะครับ แล้วก็จะเป็นการ์ดจอเป็น อ่า NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ สามกิกะไบต์นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับไหมครับ แต่ว่าผมก็ยังเล่นไม่เป็นเท่าไหร่ อันนี้คือทำเลของเรานะฮะ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น skin ที่ผม อ้าวเชียเดี๋ยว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 หนึ่งหนึ่งเฮ้ยเอาเดี๋ยวเอาเฮ้ย ขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้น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 ก็อย่างว่านะ ผมยังเล่นไม่คล่อง เฮ้ยเฮ้ยโอเค เราได้เมล็ด seed มา อันนี้ก็จะเป็น skin ผมที่ผมเป็น skin สมัยแต่ก่อนนะฮะที่ผมสร้างขึ้นมาในมือถือนะฮะ ซึ่งเป็น Minecraft พี อี นั่นเอง แต่ว่าในคอมผมก็มาสร้างเพิ่มสร้างใหม่นะฮะ เป็นตัวนี้สำหรับคนที่จำได้ก็จะจำได้นะผมใช้ skin นี้นะครับ อ่า ส่วนใหญ่คนจะติดตามผมจาก อาร์ โอ วี ใช่ปะล่ะ ว่าผมก็อยากไปเล่น Minecraft บ้างนะครับ เพราะเป็นเกมแต่เก่าแต่ก่อนที่ค่อนข้างที่จะสนุกเลยนะฮะ นะครับ โอเค จริงๆ seed นี้ผมยังไม่ได้สำรวจนะฮะ นะครับก็เป็นแบบผมเห็นมันมีน้ำไง ผมก็เลยเอา seed นี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบแสงอันนี้ก็บอกผมได้นะฮะ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบนะ แต่ว่าผมไม่ชอบแสงพระอาทิตย์มันแสบตานะฮะ โอเคเอาว่าเดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนเลย แต่ผมก็ยัง craft ไม่คล่องนะ เพราะว่าในในมือถืออ่ะมันเขาใช้อะไรนะเขาใช้ไอ้แบบกด craft อัตโนมัติ แต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะ เรามันเรามีอันนี้อยู่คู่มือฮะซึ่งเวอร์ชันนี้มันมีคู่มือ ให้อยู่นะฮะโอเคเราขุดไปเรื่อยเอาไม้มา เอาเป็นว่าเรามาเริ่มเล่นเล่นกันใหม่เลยนะฮะโอเคเราจะ craft กดตัว E craft ไม้ออกมาผมจะไม่คล่องนะฮะก็ขออภัยด้วยเรา craft โต๊ะ craft ออกมานะฮะแล้วก็อันนี้เรา craft เป็นไม้ให้หมดเลยแล้วกันเฮ้ยมันอุ้ยมัน craft เป็นบล็อกอย่างนี้ได้ด้วยเหรอเป็นบล็อกไม้แบบนี้โอ้เพิ่งรู้เนี่ยเออ craft หมดก็คือกด shift นะฮะอันนี้ก็คือคู่มือการ craft นะครับก็ค่อนข้างที่จะดีเลยแต่ว่ามันเป็นของตัวเกมนะไม่ได้ไม่ได้ลง mod อะไรมาทั้งนั้นนะครับโอเคอ่าเดี๋ยวเราวางโต๊ะ craft ไว้อ่าแถวนี้ก่อนก็ได้อ่าคลิกขวานะครับแล้วเราจะทำเป็นขวานเนาะ ทำไม้ stick ก่อนหนึ่งอันก็ก็ยังไงนะขวานทำไงวะขวานจริงๆเราทำเป็น pickaxe ก่อนจะดีกว่านะอ่าโอเคโต๊ะ craft ทุบมาเก็บไว้เดี๋ยวเราไปหาตัดไม้ก่อนนะจริงๆช่วงแรกเราอยู่ให้มันได้ก่อนตัดไม้จริงๆเราขวานตัวนี้เราทิ้งไปเลยก็ได้นะเราไปใช้เป็นอ่าเป็นขวานเหล็กดีกว่าเอ้ยเป็นขวานหินดีกว่านะซึ่งเราจะทำโดยการขุดขุดพื้นดินนะฮะแต่มันก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อนะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมมากบนะฮะโอเค นี่เราจะได้เป็นแบบนี้มาใช่ไหมเอาเป็นว่าผมสอนเล่นไปในตัวเลยก็แล้วกันนะฮะเพราะว่าผมก็ยังแบบไม่ได้คล่องอะไรขนาดนั้นสำหรับในคอมนะแต่ในมือถือผมค่อนข้างโอเคเพราะว่ามันคือในคอมมันเป็นแป้นพิมพ์ใช่ปะล่ะมันมันเล่นง่ายกว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่าคือผมไม่เคยเล่นไงเออแต่ว่าผมอยากเล่นโอเคเราจะ craft ไอ้ตัวนี้ลงมาช่วงแรกเราก็จะหาของก่อนนะฮะแล้วเราก็จะทำเป็นขวานเป็นอะไรพวกนี้ก่อนเราหาเหล็กให้ได้นะฮะซึ่งผมจะไปหาลงเหมืองดีกว่าเว้ยเออโอเคเราขึ้นไงวะเนี่ยขึ้นคลิกขวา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 อ่ากดไว้กดไว้ อ่าโอเค จากนั้นเราได้หินอย่างนี้มาแล้วเราก็วางโต๊ะ craft แล้วก็ craft เป็นอ่าเอาไม้ stick ก่อน ไม้ stick อ่าเราจะ craft เป็น pickaxe ใช่ปะล่ะ pickaxe หนึ่งอ่าแล้วก็ขวานนะฮะผมผมยัง craft ไม่คล่องขออภัยด้วยนะนะครับขวานแล้วก็ craft craft ดาบครับเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องเป็นไม้ stick ก่อนดิ เปิบ เปิบ โอเคครับดาบเอามาไว้สู้กับพวกซอมบงซอมบี้ตอนคืนนะฮะ โอเคดาบเอาไว้สล็อตนี้ขวานเอาไว้สล็อตนี้ โอเคจริงๆเราจริงๆเราอยู่อย่างนี้ใช่ไหมอ่าเราเป็นการสอนเลยกด shift แล้วกดคลิกก็ได้นะเออกด shift แล้วกดคลิกก็ได้โอเคแล้วก็ อันนี้คลิกขวาเข้าโต๊ะ craft ใช่ไหมล่ะเราก็ทุบออกโดยการคลิกซ้ายค้างโอเคต่อไปนะฮะเราทำการเอากูทิ้งทำไมเนี่ยโอเค เราทำการอ่า ฆ่าสัตว์ก่อนจริงๆเราหาฆ่าพวกนี้เพื่อจะทำเป็นอาหารก่อนนะเดี๋ยวเราจะลงเหมืองตรงนี้กันอืมโอเคเราได้เนื้อแกะมาแล้วหนึ่งอันเอ้ยเนื้อแกะเราต้องเก็บให้ครบสามอันนะครับเพื่อจะได้ทำที่นอนนะฮะ โอเค หมู หมูเอา หมูโอเค แกะ แกะ หมู เดี๋ยวมันก็ spawn ขึ้นมาใหม่นะโอเคเราต้องลงเหมืองหาถ่านนะช่วงนี้อื มอันนี้แกะตอนนี้เราได้แค่สองอันนะฮะเราต้องการอีกเราต้องการอีกอันนึงเออเราจะทำเป็นเออเขาเรียกอะไรนะที่นอนเออเดี๋ยวตอนนี้เราจะลงเหมืองก่อนจริงๆเราเหลือคราฟอะไรบ้างนะเราต้องไปตัดไม้ก่อนสิเอ้ยกูคุยกับใครเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลตัดไม้ตัวนี้ให้หมดเลยแล้วกันไหนมันก็จะตัดได้เร็วขึ้นอยู่เนาะก็เดี๋ยวเราวางโต๊ะคราฟก่อนนะฮะแล้วก็เราจะทำเป็นเตาถ่านนี่ไม่พอว่ะไม่พอเพราะฉะนั้นเอา pickaxe ไปหาขุด เฮ้ยถ่านถ่าน มันก็จะได้เวลด้วยนะ ขุดถ่านก็จะได้เวลด้วยจริงๆถ้าเราได้เหล็กมาค่อนข้าง work เลยเดี๋ยวถ่านเดี๋ยวเราจะตัดไม้ไปเยอะเพราะว่าเราจะลงเหมืองกันเพื่อที่จะเอา torch ไปปักด้วยนะฮะ โอเคอ่าอันนี้คือ coal นะฮะ coal coal แล้วก็ขุดไปยาวๆนะฮะช่วงนี้ผมก็อยากหาเกมอะไรเล่นนะฮะสำหรับ อาร์ โอ วี อ่ะมาเรามาพูดถึง อาร์ โอ วี กันดีกว่าสำหรับ อาร์ โอ วี นะฮะใครอยากให้ผมเล่นตัวละครอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้นะฮะเพราะว่าช่วงนี้ผมไม่รู้จะเล่นตัวอะไรนะสมมติท่านผู้ชมก็จะชอบแต่นาคอสกันใช่ไหมล่ะอ่ะผมรู้ท่านผู้ชมอาจจะชอบแต่นาคอสกันแต่ว่าถ้าผมเล่นนาคอสอย่างเดียวไปเรื่อยมันก็จะแบบไม่ได้อะไรนะฮะมันก็แบบคือผมก็เล่นนาคอสค่อนข้างที่เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยไง you know เข้าใจปะเออผมเล่นนาคอสค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะฮะแล้วก็นาคอสนี่เต็มช่องเลยคือผมก็อยากเล่นตัวอื่นบ้างนะฮะแต่ว่าผมลง rank อ่าพอผมลง rank เสร็จปุ๊บมันก็จะเล่นแต่ตัวเดิมๆเยอะนะครับผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำตัวอื่นเท่าไหร่นะฮะสำหรับใครที่อยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็สามารถบอกได้นะฮะโอเคอันนี้เราขึ้นไปข้างบนเอ่อพระอาทิตย์ก็จะมืดได้ยังเนี่ยโต๊ะคราฟโต๊ะคราฟโต๊ะคราฟจริงๆเรามือมีเนื้ออยู่แค่นี้แล้วก็น่าจะโอเคนะทำเป็นเตาขึ้นมาตามสไตล์ basic ของอ่าไอพวกเพิ่งเล่น Minecraft ใหม่ๆนะฮะ <laughs> โอเคหินเนาะต่อไปเราจะทำเป็นไฟก็คือเอานี้มาใส่นี่เอานี้มาใส่นี่โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มตัดไม้แล้วเราก็จะไปอ่าไม่จะมืดแล้วอะยังไม่ลงเหมืองเลยดูแสงพระอาทิตย์เราจะรีบตัดไม้เรารีบลงเหมืองนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเฮ้ยทำไมน้ำตรงนี้ไม่เออ ก็ปกตินี่หว่า นึกว่าน้ำมันไอ้นี่โอเคต้นไม้ต้นนี้ใหญ่ไปนะฮะจริงๆเราจะ save save นอนก่อนก็ได้นะเราตัดไม้ก่อนแล้วกัน ข้างๆมืดนะฮะ โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยติดติดอะไรเนี่ยฮัลโหล เฮ้ยมืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว ซึ่งมันมืดสมจริงมากเฮ้ยฮัลโหลพูดจริงๆเอ mod mod อ่า mod แสงเงานี้ผม เขาเรียกว่าอะไรผมยังไม่ได้รู้เลยว่าตอนคืนเป็นยังไงนะมันจะมืดขนาดไหนผมไม่ไม่รู้เลยนะ โอ้โหมืดจริงว่ะถือไฟได้ไหมปักดิ ไฟก็จะเป็นประมาณนี้ โอ้ยมืดมืดมืดจริงๆบ้านเราจะสร้างไว้แถวทางโน้นนะ เรายังไม่ได้ลงเหมืองเลยเล่นมานานแล้วอ่ะ โอเคเราวิ่ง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 เดี๋ยวทำทำเลในการสร้างบ้านซึ่งบ้านผมจะยังไม่สร้างนะฮะซึ่งผมจะหาวัตถุดิบมาสร้างแล้วผมไปหาบ้านสวยๆมาละมีโมเดลบ้านสวยๆมาละเดี๋ยวผมจะค่อนข้างสร้างหน่อยโอเคเดี๋ยวตรงนี้เราจะวางแล้วก็จะทำที่นอนโดยการที่เราจะวางตัวนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกไงเนี่ยเหรอ นั่นไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตายยากจังวะเฮ้ยผมจะตายเจ็ดแม่สวยแล้วเอาไงวะเนี่ยจริงๆเราต้องอยู่ที่สูงๆไว้นะฮะโอเคแล้วเราก็วางอย่างนี้แล้วเราก็ทำโต๊ะ craft ใหม่ผมบอกแล้วผมยังไม่คล่องทำโต๊ะ craft ใหม่หนึ่งอันอ่ะชิวๆฮะจริงๆเราต้องทำที่นอนก่อนแล้วก็ออกวางโต๊ะ craft วางไม้อย่างนี้แล้วก็วางอย่างนี้วางอย่างนี้เอาที่นอนทำไงอะฮัลโหลต้องใช้ไม้ต้องใช้บล็อกเดียวกันอีกเว้ยแล้วไงกูไม่ได้นอนแน่คืนนี้ต้องใช้บล็อกเดียวกันอีกสร้างได้เฮ้ยใช้บล็อกอันนี้ไม่ได้เลยไงเนี่ยมันสร้างไม่ได้ฮัลโหลหวยละ <laughs> นี่ skeleton ยิงผมทีเดียวแห้งถามว่า skeleton คืออะไรใช่ไหมอุ้ยตอนคืนแม่งน่ากลัวจัดเฮ้ยตรงนั้นมีแสงอะไรอะลาวาปะเฮ้ยดูบรรยากาศตอนคืนสิโอเคเดี๋ยวเราจะปักไฟก่อนนะครับเพื่อความที่สว่างโอเคเพื่อความสว่างไสวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้เลือดเราเหลือแค่นี้ใช่ไหมเรายอมตายดีปะวะแล้วเราก็เราก็เกิดอยู่แถวนี้เหมือนเดิมแหละแต่ว่าผมอยากรอให้มันเช้าก่อนไงแต่ผมไม่มีที่นอนไงผมไม่มีอะไรไปสู้กับมันเอาเป็นว่าเราสร้างสร้างพื้นที่ไว้แถวนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยเชี่ยกูโดดทำไมเนี่ยการกด shift ขวาคลิกขวาขวาคลิกขวานะทำเป็นพื้นที่อยู่ไปก่อนนะฮะโอเคซึ่งเลือดก็เหลือน้อยมากเฮ้ยแมงมุมขึ้นมาตบผมตายนะเนี่ยอย่าอย่าเพิ่งมายุ่งกับกูคือเลือดคือเลือดผมเหลือแค่นี้เอา <laughs> คือผมจะคราฟอะไรต่อเดี๋ยวผมไม่รู้เลยอันนี้เดี๋ยวเราเอาว่าเอาเตาถ่านมาวางไว้ก่อนดีกว่านะเฮ้ยทำไมหยิบยากจังว่าเตาถ่านเผาเนื้อกินก่อนเพื่อที่จะประทังชีวิตโอเคเดี๋ยวเรารอไปก่อนนะไม่มีอะไรอะไรฆ่าได้นอกจาก skeleton กับอ่าอ่าแมงมุมนะฮะซึ่งแมงมุมมันจะปีนขึ้นมานั่นเองแต่ว่าเราก็แบบว่ารอต่อไปนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ <laughs> โอเคอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออกลับมาหน้าเดิมเรากินเนื้อก่อนดีกว่าโอเคเราก็รอมันเผาต่อไปนะซึ่งผมยังไม่ไม่ชินปุ่มนะตอนนี้ผมยังไม่ชินปุ่มนะต้องขออภัยด้วยนะครับอ่าพอหลอดหลอดเต็มปุ๊บมันจะ generate เลือดขึ้นมานะรอต่อไปอ่าได้เนื้อมาตอนนี้อันนี้เราไม่ต้องการเราทิ้งไปนะตอนนี้เราสร้างที่นอนไม่ได้นะครับเพราะว่ามันต้องใช้เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อซอมบี้อะทิ้งไปอ้าวทิ้งตรงไหนวะทิ้งคิว เมื่อกี้ผมจะพูดอะไรนะผมต้องรอให้มันฟ้ามันอะสว่างก่อนแล้วผมจะไปตัดไม้ตรงนู้นแล้วก็จะได้ลงเหมืองกันแล้วก็จะเอาที่นอนไปด้วยนะครับตรงนี้ผมจะปล่อยไว้เป็นทำเลนะฮะซึ่งอ่าตรงนี้เราอยู่ที่ x หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะ x หนึ่งร้อยสี่สิบแปด y เจ็ดสิบ จริงๆทำเลเราไม่ลืมหรอกที่ของเราเราไม่น่าจะลืมนะฮะไม่เป็นไรโอเคตอนนี้เราทำอะไรก่อนอ๋อเนื้อเนื้อเผาเสร็จแล้วเดี๋ยวเนื้อวัว เราใช้ไม้เผาก็ได้นะจริงๆเราไม่ต้องใช้ถ่านก็ได้ตอนนี้เดี๋ยวเราคราฟไฟเพิ่มดีกว่าโดยการที่เราจะทำไม้ stick ผมไม่คล่องนะบอกไว้ก่อนเอาเฮ้ยประมาณนี้ กด shift แล้วก็ craft ผมต้องเล่นบ่อยกว่านี้อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมรอช้าก่อนนะผมลงไปข้างล่างนี่อาจจะแห้งได้นะฮะอยู่เนาะซึ่งเกาะผมก็ยังไม่มีจริงๆเราต้องลงเหมืองได้แล้วนะฮะแต่ว่ามันมืดเร็วมากนะครับอืมข้างล่างมีโต๊ะ craft อีกหนึ่งอันตัวนี้ใบไม้เคลื่อนไหวนะฮะเรามาชมวิวตรงนี้กันก่อนนะฮะตรงนั้นผมอยากไปสำรวจมากเลยนะครับแต่ว่าผมอยากได้ขนแกะอีกสักตัวหนึ่งมี creeper ด้วยเวอร์ชันนี้มันต้องแบบ กดค้างแล้วแล้วตีปะกดตีรัวๆไม่ได้นะฮะโอเคเฮ้ยเฮ้ยกินเนื้อก่อนกินเนื้อกดยังไงวะเนี่ยอ๋อกดค้างโอ้ creeper เต็มผมจะอะไรไปสู้มันวะเนี่ยคือเดี๋ยวผมต้องรอให้มันแบบว่าไอ้นี่ช้าแล้วก็ต้องรอสักพักหนึ่งไปเก็บขนแกะมาเอาที่นอน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปลงเหมืองกันนะฮะแล้วก็ไปไล่ตัดไม้กันต่อนะโอเคประมาณนี้ เฮ้ยแล้วเสียงซอมบี้อะไรมาอยู่ข้างล่างเฮ้ยมาดิสัตว์เขาเรียกว่าเล่นแบบคนขี้กลัวนะฮะ เฮ้ยซอมบี้ villager ทำไมมันเดือดจังวะ นี่ก็ไม่ได้ปรับ high นะเนี่ยเอ้ยไม่ได้ปรับ hard นะเนี่ย มาดิ ปีนขึ้นมาดิ ที่จริงมันปีนขึ้นมาได้นะสำหรับแมงมุม มาดิมาดิมาดิสัสขนลุกเลยทีเดียว เมื่อไหร่มันจะเช้าวะเฮ้ย คือผมไม่มีอะไรทำผมจะลงไปบวกก็ไม่ได้นะเพราะผมไม่เก่งนะฮะ เดี๋ยวผมตายหาเอามาดิมาดิซึ่งแมงมุมมันน่ากลัวมากเฮ้ย <laughs> เอ้ยใกล้เช้าแล้วตอนนี้อันนี้พระจันทร์ปะเนี่ยอันนี้เรามีเนื้อหนึ่งอันโอเคใช้ถ่านไปเลยก็ได้เว้ยรอเผาต่อไปเฮ้ยเกือบโดดลงไปแล้วไหมล่ะจริงๆตรงนั้นมีอะไรอ่ะอ่าลาวาจริงด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะเป็น magma block เหรอเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ spawn ซอมบี้เหรอนั่นน่ะว้าวเฮ้ยมันเป็นแบบว่ามันต้องเป็น spawn อะไรสักอย่างฮะเฮ้ยผมเพิ่งเห็นว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก็จะเช้าแล้วอย่างงี้มึงโดนกูตรงนั้นมีอะไรเนี่ย skeleton สองตัว จริงๆเรามาทัวร์อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเร็วๆเร็วๆรีบเช้าดิ <laughs> กดซูมรัวๆจริงๆมันเวอร์ชันนี้มันดำน้ำได้ด้วยนะ เออนั่นแหละโอเคงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราตัดไปตอนเช้ากันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ก็ใกล้จะเช้าแล้วนะฮะก็ซอมบี้ก็ได้โดนเผาที่เรียบร้อยนะฮะแต่ผมอยากรู้ว่าตรงนั้นเดี๋ยวผมจะไปสำรวจนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะเป็น part หน้าไปสำรวจแล้วกันแต่ว่า part นี้เราจะไปเอาที่นอนก่อนตอนนี้พวกนี้โดนเผาแล้วเพราะฉะนั้นเนื้อเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะลงไปบู๊เลยผมจะไม่ใช่คนขี้ป๊อตต่อไปนะฮะเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะโหดเลยเวลาเจอพวกนี้นะฮะ เวลาตีมันตีไง นี่เหรอ อืม โอเค เราจะวิ่งไปหาอ่ากินเนื้อก่อนแล้วกันซึ่งผมใช้เป็นลูกกลิ้งไงแล้วมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะมันมันมันเลื่อนมันเลื่อนมันเลื่อนของแล้วมันไปแบบมันเร็วเกินอะไรเงี้ยโอเคเราแกะไอ้ตัวนี้กูเห็นไว้นานแล้วนานแล้วนานแล้วทำที่นอนแป๊บทำที่นอนแป๊บเดี๋ยวต้องเคลียร์ดินตรงนี้แล้วก็จะสร้างบ้านนะครับ อ่าเดี๋ยวผมไปหาโมเดลกันสร้างบ้านก่อนแต่ผมอยากรู้ว่าตรงนั้นคืออะไรแต่ผมยังไม่อยากไปอ่ะผมกลัวเป็น spawn ซอมบี้แล้วมันมาไล่ทุบผมปัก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  อันนี้อะไรเนี่ยมึงลงน้ำทำไม ลงน้ำทำไม ลงน้ำทำไมลงน้ำทำไม ลงน้ำทำไมลงน้ำทำไม ตายไปซะตายไปซะตายไปตายไปซะตายไปซะเห็นแล้วหมั่นไส้นะฮะโอเคเราจะ craft เป็นอ่าอันนี้โอ้โหกู craft เป็นเอ้า craft หมดเลยแล้วกันหายไหนวะแกะสามอันเออได้ไปที่นอนขาวมา โอเคโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปตัดไม้กันก่อนนะฮะใครที่ชอบดูยาวๆนะครับดูไปเลยยาวๆอันนี้ก็จะเป็นอ่าทำเลของเรานะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตัดไม้กันก่อนนะฮะซึ่งไอ้ขวานตัวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วทิ้งไปโอเควิ่ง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 เลยวิ่งเลยวิ่งเลยข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ skin ผมที่คนยังไม่รู้นะฮะโอเคอันนี้ก็จะเป็นรูปหน้าผมโอเค <laughs> อยากได้หัวฟักทองนะเดี๋ยวเราจะไปตกแต่งบ้านกันนะครับอ่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปตัดไม้แล้วเราจะลงเหมืองกันตัดไม้ข้างๆให้ให้มันเยอะๆก่อนตรงนี้ก็ไม้ค่อนข้างเยอะนะจริงๆเราอยากไปตรงนู้นมากเลยมันเป็นอะไรอ่ะผมอยากรู้มากเลยนะเฮ้ยถ้าท่านผู้ชมรู้บอกด้วยนะครับคือมันเป็นที่สำรวจใหม่นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะมาบอกเวอร์ชันนี้ด้วยมันมันดีกว่าเวอร์ชันก่อนตรงที่ว่า มันว่ายน้ำได้นะฮะโดยการที่เรากด control แล้วเราจะดำน้ำได้ด้วยนะฮะไม่ให้ดูดูตัวดินะโอ้โคตรเท่นะฮะเป็นอะไรที่เท่ cool มากนะฮะโอเคตรงนี้ไม่มีอะไรให้สำรวจเลยเหรอตรงนี้เราจะตัดไม้ตรงนี้ไปก่อนนะโอเคมาเราเริ่มตัดไม้กันต่อนะเป็นวันที่สองของ Minecraft นะฮะอะไรเนี่ยโอเคโอเคตัดไม้ไปยาวๆนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ตัดไม้ไปต่อนะฮะซึ่งผมเล่นเอาชีวิตรอดไม่ ในโทรศัพท์เล่นได้อะเออบ่นหน่อยทำไมในคอมกูเล่นไม่คล่องเลยวะหรือว่ามันเป็นแค่แบบเพิ่งหัดเล่นนะฮะเพิ่งหัดเล่นนะครับโอเคมาต่อกันตรงนี้เดี๋ยว part หน้าเราจะลงเหมืองกันนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราตัดไม้ไปก่อนนะครับอ่าตอนนี้ต้นไม้ต้นใหญ่ไม่อยากตัดนะฮะเพราะว่าขี้เกียจเล็มมันเอาเราเราได้ไม้ประมาณหนึ่งละ part หน้าเราจะลงเหมืองแล้วเราจะไปสำรวจตรงนู้นกันว่ามันคืออะไรนะฮะเราขอบอกท่านผู้ชมก่อนนะเราขอถามท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าตรงนั้นมันคืออะไร นะฮะสำหรับตัวของอ่าตรงนั้นนะฮะโอ้โหมีหมึกด้วยเหรอเนี่ยอันนี้อันนี้คือตัวอะไรเนี่ย ได้อะไรไหมเนี่ยเวลาเราฆ่ามันเนี่ยเฮ้ยนี่คือ sugar cane นะฮะเฮ้ยยังจำได้อยู่อะสมัยเล่น Minecraft สมัยแต่ก่อนนะฮะ อันนี้มันคลิปนี้น่าจะนานพอสมควรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรากลับบ้านตรงนั้นก่อนนะกันนะฮะเฮ้ยตรงนี้ฟักทองเดี๋ยวเหมืองเราจะมาลงตรงนี้นะเก็บไปก่อนฟักทองฟักทองเฮ้ย skeleton จริงๆเราเอาเบ็ดตกปลามาตกได้นะครับเออว่าไปแล้วเนาะเอาเบ็ดตกปลามาตกได้นะพี่หมูหมูหมูเราต้องทำอะไรต่อไปไหมครับชีวิตรอดท่านผู้ชมช่วยคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะฮะผมก็ลืมไปหมดแล้วไงว่าแบบมันอะไรยังไงนะฮะสำหรับ Minecraft ชีวิตรอดอันนี้ ต่อไปนี้เราจะทำอะไรเราจะทำเราสร้างกล่องอะไรปะกล่องทำไงวะอ่ากล่องทำงี้เนาะกล่องทำงี้เอาสองกล่องนะฮะกดรวมระวางวะอ่าผมอาจจะช้าหน่อยนะครับโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราปรับพื้นที่ตรงนี้สักเล็กน้อยนะฮะปรับพื้นที่สักเล็กน้อยโดยการเอาไม้ stick ใช่ไหมแล้วก็ ไม้ stick วางอย่างนี้ ก็เอา cobblestone มาอย่างนี้อ่าเราจะได้เป็นไอ้ตัวนี้ขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราจะปรับพื้นที่ตรงนี้ให้มันเรียบเท่ากับระดับน้ำนะ ระดับน้ำคือตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราปรับก่อนอันนี้คือทรายสามารถเอามาทำเป็นไอ้นี่ได้เอา โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย flint อันนี้เอาไปทำไฟแช็กได้นะฮะ อ่าพอจำได้อยู่ โอเคโอเคแล้วก็ตีต่อไปตีต่อไปตีต่อไปโอเคมันก็ค่อนข้างสวยอยู่นะแต่ว่าผมไม่ได้ลง texture pack นะครับจะลงเป็น mod แสงเงาเฉยๆเพราะว่าผมชอบน้ำมัน นะฮะแต่ว่าผมไม่ชอบอย่างเดียวคือแสงอาทิตย์แม่งแยงตารู้จักคำว่าแยงตาปะ แม่งแยงตาฮัลโหลจะแยงตาทำเบิร์กอะไร <laughs> เอางี้เลยเราเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้เท่ากับระดับน้ำนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านกัน จริงๆเราจะสร้างบ้าน จริงๆเราจะสร้างบ้านน้ำก็ได้นะ อ่าผมได้ไปดูโมเดลจากอ่า C ครับ C ครับแต่สตูดิโอมานะฮะทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะฮะคนที่เล่น Minecraft อันนั้นคือตัวอะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ คือมันมีอะไรเยอะมากเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว ดาบดาบ มาทำไมให้อายบ้านนาละนวงน้องเอ้ย โอเคเราดำน้ำไปดูฮะ ว่ายน้ำไปดูอ๋อเป็นปลา ตรงนี้เป็นปะการังนะฮะค่อนข้างที่จะแบบอืมสุดๆอ่ะเฮ้ยเฮ้ยกูตายน้ำฮัลโหล โอเค เฮ้ยเดี๋ยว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 โอเคเราว่ายน้ำไปว่ายน้ำไปอย่างเร่งด่วนโอเค กินเนื้อก่อนเกือบตายน้ำแล้วนะโอเคเมื่อกี้เราจะทำอะไรนะเราจะสร้างบ้านในแถวตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นที่ที่อยู่ทำเลก่อนนะฮะตรงนี้วางที่นอนไว้ เอาไว้แบบว่าอ่าเอาไว้นอน safe นะฮะจริงๆเราจะทำทำบ้านบนน้ำเว้ยเออเราจะทำบ้านตรงน้ำเป็นบ้านแบบสวยๆเลยอ่ะแบบบนน้ำเลยไอ้ข้างบนข้างบนนี่เราต้องรื้อออกนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปขุดเหมืองหาเหล็กเอ้ยจริงๆตรงนั้นถ้าสมมุติว่ามีมีกล่องอะไรก็บอกผมด้วยนะฮะสำหรับตรงนั้นนะ เออเนี่ยตรงเนี้ยถ้ามีกล่องอะไรก็บอกผมด้วยนะครับผมจะได้ไปเอามีแม็กแต่ที่ผมเห็นคือมันเป็น spawn คล้ายๆพวกเป็นพวกที่เก็บ spawn อ่ะแล้วก็จะมีพวกซอมบงซอมบี้ไม่งั้นก็จะเป็นพวก spawn สัตว์เป็น spawn อะไรพวกเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันนะไออันนี้ก็เป็น magma block นะฮะโหอัปเดตใหม่มีอะไรค่อนข้างเยอะเลยนะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะฮะคลิปหน้าถ้าคลิปหน้าเหรอคลิปหน้าน่าจะเป็นไอ้สำรวจไอ้ตรงนู้นนั่นแหละฮะตรงนู้นแหละแล้วก็อาจจะเป็นลงเหมืองนะครับก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำอะไรต่อนะฮะก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้ล่างคลิปนะครับเดี๋ยวไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบายเอ้า what ขึ้นอะไรขึ้นมาเนี่ยโอเคเมื่อกี้มีอะไรเด้งขึ้นมาไม่รู้แต่ว่าบ๊ายบาย
ฮิฮิว 내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까요.